ตำบลบ้านขามวิไรหนักหนาถ้าใครได้มาชื่นชมบ้านขามเอกลักษณ์ของเรางดงามสะดุดตาทุกชั่วโมงยามบ้านขามเบ่งบานด้วยความสามัคคี
ตำบลบ้านขาม งามน้ำใจ ยิ่งใหญ่ของความสามัคคี ประเพณีล้ำค่า ภาษาท้องถิ่น ดินน้ำสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม ผู้นำเป็นนักพัฒนา
ตำบลบ้านขาม ตำบลเข้มแข็ง ที่ทั้ง สิบสอง หมู่บ้านให้ความร่วมมือ ส่งเสริมให้ชุมชนมีการบริหารจัดการชุมชน ให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร มั่นคงในชีวิต ต่อยอดไปสู่ความมั่งคั่งในด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง สนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ การจัดตั้งกองทุนชุมชน และส่งเสริมการตลาดให้กับชุมชน สู่การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งต่อการเรียนรู้ได้ในทุกมิติให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่จนเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมนายเอกชัยโชติราศีกำนันตำบลบ้านขามครับ ในการขับเคลื่อนตำบลบ้านขาม เราได้มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขับเคลื่อนตำบลบ้านขามเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยเรายึดหลักการมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วน และได้มีการจัดประชุมจัดทำแผนตำบล เพื่อวางแผนกิจกรรมโครงการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายให้เกิดเป็นรูปธรรม เพื่อให้คนในตำบลมีสุขภาพชีวิตที่ดี สุขภาพกาย และสุขภาพใจดี และมีความสุขที่ได้อยู่ในตำบลบ้านขามครับ
การขับเคลื่อนตำบลบ้านขาม ด้านความมั่นคง ตำบลบ้านขาม มุ่งเน้นให้ชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร และความมั่นคงในชีวิต ผ่านการบริหารจัดการชุมชน ด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนแผนตำบล ร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้เกิดเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้าน ทุกครัวเรือน ลดรายจ่ายในครัวเรือน และมีการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย จากการกินในสิ่งที่ปลูก และปลูกในสิ่งที่กิน รวมถึงส่งเสริมให้แต่ละหมู่บ้านมีเส้นทางถนนกินได้ เพื่อให้ชุมชนมีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ในด้านความมั่นคงในชีวิต ตำบลบ้านขามได้มีการส่งเสริมป้องกัน ลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติด อีกทั้งมีการเตรียมความพร้อมด้านภัยพิบัติ เพื่อให้คนในชุมชนมีความมั่นคงในชีวิต และมีความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรที่เป็นอาชีพหลักของคนตำบลบ้านขาม
โครงการประตูระบายน้ำบ้านนานะครับเกิดจากปัญหาของพี่น้องตำบลมะขามเรื่องน้ำกับการเกษตรไม่เพียงพอความร่วมแรงร่วมใจทั้ง สิบสอง หมู่บ้านได้ประชาคมร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาเสนอปัญหาให้กับทางกรมชลประทานได้รับทราบ แล้วทางกรมชลประทานก็ได้สนับสนุนงบประมาณมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ เพื่อทำประตูระบายน้ำบ้านนา เพื่อกักเก็บน้ำให้พี่น้องได้เพียงพอในการเกษตร ปีต่อมาทางกรมชลประทานได้อนุมัติโครงการสถานีสูบน้ำไฟฟ้าอีก ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ เพื่อเป็นการส่งน้ำในระยะทาง สาม กิโลเมตรขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ได้ประโยชน์กับพี่น้องร่วม สองพัน ไร่นะครับ ปีนี้ตอนนี้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์และก็ปลูกพืชในหน้าแล้งก็หมดไป เพราะเกิดจากผลประโยชน์จากสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าของบ้านขามและประตูระบายน้ำที่กักเก็บน้ำครับ
การขับเคลื่อนตำบลบ้านขามด้านความมั่งคั่ง นอกจากอาชีพหลักด้านการเกษตร ตำบลบ้านขามได้มีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มอาชีพทุกหมู่บ้าน รวมกลุ่มแปรรูปในตำบล และพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ สู่สินค้าโอท็อปอีกทั้งขยายผลไปสู่การจำหน่ายที่สร้างรายได้อย่างมั่นคงให้กับพี่น้องตำบลบ้านขาม มีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้เพียงพอต่อการดำเนินชีวิต รวมถึงการส่งเสริมการออมให้มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทุกหมู่บ้าน จัดตั้งกองทุนชุมชนต่างๆ เช่น กองทุนสวัสดิการสามัคคีสตรีตำบลบ้านขาม กองทุนธนาคารขยะ นำผลกำไรมาพัฒนาภายในหมู่บ้านชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ภายในตำบลบ้านขาม แก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ ร่วมกับภาคีเครือข่ายเป็นต้น
เพื่อให้ตำบลบ้านขามมีเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง พวกเราจึงให้ความสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนให้คนตำบลบ้านขาม รู้จักการทำอาชีพเสริม เกิดการรวมกลุ่มและรู้จักการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสินค้าเกษตร เพื่อให้เกิดรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากอาชีพหลัก พร้อมทั้งส่งเสริมช่องทางการตลาดในหลาย ๆ รูปแบบนำไปสู่การออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชนครับ
การขับเคลื่อนตำบลบ้านขามด้านความยั่งยืน ตำบลบ้านขามได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจริง สู่การมีศูนย์เรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาทั้งหมด แปด แห่ง ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชน ได้สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตรวมถึงผู้ที่สนใจเรียนรู้ถึงการบริหารจัดการพื้นที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งตำบลบ้านขามได้มีการจัดตั้งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลบ้านขาม เพื่อถ่ายทอดความรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเด็กและเยาวชนในตำบลบ้านขาม ปลูกฝังให้รู้จักทรัพยากรธรรมชาติและรักสิ่งแวดล้อม และอีกหนึ่งความยั่งยืนในการเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนตำบลบ้านขามในการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเองแล้วนั้น ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับภาคีเครือข่ายในการพัฒนา นั่นคือโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านขามหมู่ที่สอง ที่ยกระดับจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการกลุ่ม ด้านการจัดทำบัญชี และด้านการจัดการกิจกรรมเครือข่ายต่างๆ
อีกหนึ่งโครงการจากแผนพัฒนาตำบลที่พวกเรากำลังขับเคลื่อนให้เกิดเป็นรูปธรรมนั่นคือตลาดชุมชนตำบลบ้านขาม
ตลาดชุมชนตำบลบ้านขาม เกิดจากความร่วมมือทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมหารายได้จากคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลบ้านขาม การระดมทุนจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านขาม งบประมาณก่อสร้างห้องน้ำจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาม เงินบริจาคภาคธุรกิจเอกชน เพื่อผลักดันให้เป็นศูนย์การจำหน่ายสินค้าชุมชนคนตำบลบ้านขาม เป็นช่องทางในการสร้างรายได้และกระจายรายได้ให้กับชุมชน
ดังพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า พัฒนาคือสร้างสรรค์ พวกเราจึงเลือกที่จะไม่หยุดพัฒนา และจะพัฒนาต่อไป เพื่อให้ตำบลบ้านขามของเรามีความยั่งยืนต่อไปครับ
ตำบลบ้านขามตำบลเข้มแข็ง